คุณกำลังมองหาสายการเรียนที่สนุก ทันสมัย และเปิดโอกาสสู่โลกอนาคตอยู่หรือเปล่า ห้องเรียนสาย ICT เปิดสอนทักษะด้านเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับอนาคต ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม คอมพิวเตอร์กราฟิก ไปจนถึงหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ หลักสูตรของเราครอบคลุมทุกทักษะที่สำคัญ ตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงการพัฒนาโครงการจริง พร้อมเปิดโอกาสสู่โลกอนาคตในยุคดิจิทัล ในระดับม สี่ นักเรียนจะได้เรียนรู้พื้นฐานในด้านการเขียนโปรแกรม เข้าใจโครงสร้างโค้ด พัฒนาโลจิก คิดเป็นระบบ และทดลองเขียนโปรแกรม และในด้านการออกแบบกราฟิกดิจิทัล เรียนรู้การออกแบบภาพดิจิทัล แสง สี และองค์ประกอบ เพื่อสร้างงานกราฟิกที่สวยงาม ม ห้า จะพาไปสู่โลกของมัลติมีเดีย ศึกษาการตัดต่อวิดีโอ แอนิเมชัน และเสียงเพื่อสร้างสื่อดิจิทัลที่น่าสนใจ และพลาดไม่ได้ การสร้างหุ่นยนต์อัตโนมัติและปัญญาการประดิษฐ์ ฝึกเขียนโค้ดควบคุมหุ่นยนต์ และทำความเข้าใจ เอ ไอ ที่ใช้ในชีวิตจริง และในปีสุดท้ายในม หก นักเรียนจะได้ทำโครงงานคอมพิวเตอร์ พัฒนาไอเดีย สร้างผลงานที่ใช้งานได้จริง และการเขียนโปรแกรมประยุกต์ ฝึกสร้างแอปพลิเคชันที่ใช้งานได้จริง ช่วยในการแก้ไขปัญหา และเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ ถ้าทุกคนอยากก้าวทันเทคโนโลยี พัฒนาทักษะที่ใช้งานได้จริง และเปิดโอกาสสู่อนาคต ห้องเรียนสาย ICT คือที่ที่ทุกคนต้องมาสมัคร มาเป็นส่วนหนึ่งของสายการเรียน ICT แล้วก้าวสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยโอกาสทางเทคโนโลยีพร้อมกัน